คันนี้นี่ตั้งแต่ออกมาใหม่เลย ไม่มีเสื่อม ไม่มีซึม ใช้ได้ดีครับ ที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่ง ตอนนั้นเปลี่ยนตรงนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยน สายพาน
Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party es alucinación.
สวัสดีครับ วันนี้ใกล้ถึง สองแสน ครับ ก็ขอตีว่าถ้าเป็น สองแสน ไปเลยแล้วกันนะครับ ว่ารถยนต์รุ่นนี้ขับมาปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด นะครับ ว่ามีอะไรที่แบบเสียหนักๆ แล้วก็ เอ่อ ต้องเสียเงินแพงๆในการซ่อมบ้าง เรื่อง เรื่องอะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆ เช่น ค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ่า ค่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนผ้าเบรก อ่า เปลี่ยนยางอะไรพวกนี้ผมเคยทำไว้ในคลิปที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเรามาคุยกันใน อ่า ประเด็นว่ารถราคาที่เรียกว่าออกมารวมดอกเบี้ยแล้ว สองล้านปลายๆเนี่ย จะแบบ สิบเอ็ด ปีจะใช้งานแล้วเสียค่าใช้จ่ายแบบหลักๆหนักๆอะไรไปบ้างนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้เราออกตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ โดยที่รถยนต์เนี่ยมีการใช้งานมาปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด ก็บอกได้เลยว่าอะไรที่เสียหนักๆและแพงที่สุด ผมว่าคือท่อหล่อเย็น ท่อหล่อเย็นที่เกิดขึ้นในห้องเครื่อง พอดีผมอยู่เป็นบ้านทาวน์โฮม <coughs> เดี๋ยวผมไปชี้ให้เห็นอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ท่อนี้ครับ ถ้าเอาฝานี้ออก เดี๋ยวเอาฝาออก นี่นี่นี่ท่อนี้เดี๋ยวนะครับ ผมขอใส่กลับไปเหมือนเดิมก่อน เนี่ยครับท่อตรงนี้น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุด แล้วก็ไอ้ตัวหม้อ หม้ออันนี้เนี่ย คันนี้นี่ตั้งแต่ออกมาใหม่เลย ไม่มีเสื่อมไม่มีซึม ใช้ได้ดีครับ ที่เปลี่ยน อีกอย่างหนึ่ง ตอนนั้นเปลี่ยนตรงนี้ด้วยแล้วก็เปลี่ยน สายพาน นี่นี่ สายพานเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ชุดนี้ ชุดสายพานนี้ ตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยราคาประมาณ ทั้ง ทั้ง ท่อหล่อเย็น แล้วก็ ตัว สายพานจะประมาณสามหมื่น ประมาณสามหมื่นครับ นอกนั้น คนอื่นเขาเปลี่ยนพวก เฟืองแคมชาร์ป แล้วก็โอเวอร์ฮอลเกียร์บ้างอะไรบ้างของผมไม่เจอปัญหาอ้อแต่จะมาพูดว่าเฟืองแคมชาร์ปรุ่นนี้ วิ่งมาสองแสนไม่เจอเลยก็ไม่ได้เพราะว่า ของผมเนี่ย ไฟเครื่องโชว์เวลา อ่าใส่ อ่าเครื่อง โอ บี ดี เหมือนเป็นเครื่องสแกนนะครับ เวลาสแกนมาเนี่ยก็จะเจอ ไฟเครื่องอันนี้ครับ เวลาเราสตาร์ท มันจะติดขึ้นมาแล้วมันก็โชว์โค้ดมาว่าเป็นเฟือง camshaft เฟือง camshaft ผม เริ่มมีปัญหาเมื่อเลขไมล์ประมาณสักแสนต้นๆแต่ผมอะแค่มีความคิดที่ว่า เราไม่อยาก แกะ ห้องเครื่อง ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์เนี่ยสามารถซ่อมให้เราได้นะครับการที่ศูนย์ซ่อมให้เราได้เนี่ยศูนย์เคยทำใบ เสนอราคาให้ผม ได้ทราบว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนโซ่ด้วยนะครับราคาเนี่ยเขาโค้ดมาให้ผมประมาณแสนหนึ่ง ผมรู้สึกว่าเอ้ยแสนหนึ่งเนี่ยมันแพงมาก พอมันแพงมากเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เรา ยังไม่ให้ทำ แล้วพอดีไปอู่อู่หนึ่งที่เขาซ่อมอันนี้ตามที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ที่มันหักอะครับตรงนี้มันหักถ้าที่ศูนย์เนี่ยเขาขายทั้งบานเขาขายทั้งบานเกือบสี่หมื่นแต่เราไปทำข้างนอกอ่าหลักพันนะครับราคาไม่กี่พันบาทก็ทำให้ได้แล้วอู่เนี้ยบอกว่ารถยนต์เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเทอร์โบเนี่ย อ่า ก็มีหลายคนที่ดื้อไม่ยอมแกะ ไม่ยอมแกะฝาเครื่องฝาเครื่องออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเฟือง camshaft ก็ยังใช้ได้แต่เวลาสตาร์ทเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงสตาร์ทนะครับ เนี่ยครับ แต่เวลาเรา ใช้งานก็ปกตินะครับ แต่ว่าเสียงอะตอนสตาร์ทอะครับ มันจะดังแบบครืดจุดๆนิดนึง เหมือนตัวเฟืองอะครับ มันมีความคมของเฟืองน้อยลง ทำให้การดึงโซ่เนี่ย มันอาจจะมีบางช่วงที่ที่ดึงแล้วอาอาจจะหลวมหรือเรียกว่าลูดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ มันมีเสียงดังมานิดนึง แต่ว่า ผมก็ไม่เปลี่ยน คันนี้เครื่องยนต์ไม่เคยแกะเลย ไม่เคยแกะเลย แล้วก็ยังใช้งานได้ปกติ เกียร์เนี่ยครับ เกียร์อันนี้ผมถอดออกมาเพราะว่าเราต้องการให้ปลด เป็นเกียร์ว่างได้ เราเรากดตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอดีผมมือเดียว เนี่ยครับเหลืองๆเนี่ย ปกติรถยนต์รถยุโรปเราจะเขาเรียกว่า ไอ้นี่ไม่ได้ เดี๋ยว เนี่ยครับ เราจะปลดให้เป็นเกียร์ว่างได้แบบนี้ครับ แล้วก็ถอดกุญแจได้ ตัวเกียร์ อันเนี้ยตอนแรกเวลาเราเข้าเนี่ยมันจะมีเสียงดังกิ๊กๆเห็นไหมครับ เขาบอกว่าไม่ได้เป็นที่ระบบแบบว่า เกือบกลไกของเกียร์แต่เป็นแค่เบ้าเกียร์ที่เขามีเขาเรียกว่าลูกยางเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนยางรองแท่นเกียร์แล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียวผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทียางรองแท่นเครื่องยางรองแท่นเกียร์คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ ยังใช้งานได้ดีแล้วก็ เครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ดีอัตราเร่งดีไม่มีปัญหาเลยก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับใครที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz แล้วก็เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ แล้วเลขไมล์ที่บอกว่า สูงสูงแบบเกือบ สองแสน ผมว่ายังยังใช้ได้ ยังซื้อได้แล้วก็ราคาดี <laughs> ท่านซื้อตอนนี้ท่านถูกกว่าตอนผมซื้อเยอะมากๆแล้วก็ ถ้ามีประวัติหรือคุยกับคนที่ใช้รถ มาก่อนหน้านี้ แล้วคุยว่าเคยทำอะไรบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างผมว่าดีแต่ก็แค่แบบกังวลว่าแบบบางคนไปเจอช่างที่แบบว่าอาจจะอ่า แบบไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนักแล้วทำให้การรื้อการอะไรแล้วมันมีปัญหาเห็นก็บอกว่าการเปลี่ยนเฟืองแคมชาร์ฟบางทีเปลี่ยนสองรอบสามรอบอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ย แทนที่เปลี่ยนแล้วมันจะหายแต่กลายเป็นว่าสองรอบสามรอบของการเปลี่ยนอู่นอกเห็นว่าอู่นอกก็ประมาณ สามหมื่น สองรอบก็ หกหมื่น สามรอบก็ เก้าหมื่น อย่างเงี้ยเปลี่ยนศูนย์ก็คือแสนหนึ่งมันก็มันมีความคิดที่ที่ที่มุมมองในมุมผมนะครับว่าบางเรื่องที่เป็นทางด้านเทคนิชเชียนที่จะต้องมานั่งทำจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เทคนิคแต่คนเก่งๆช่างเก่งๆข้างนอกก็มีเยอะคันที่เปลี่ยนแล้วหายมีเยอะเพราะว่ารถรุ่นนี้เครื่องยนต์รุ่นนี้เนี่ยมี ในท้องตลาดเยอะมาก แล้วก็ช่างมีประสบการณ์เยอะมาก การที่จะหาช่างที่ชำนาญแล้วก็มาดูแลรถยนต์ ผมว่าไม่ยากเลยสำหรับรุ่นนี้กับเลขไมล์ที่แบบว่า สองแสน นะครับ ตัวเบาะ อันนี้เนี่ย คลิปที่แล้วบอกว่า เบาะหนังจริงๆแล้วไม่หนังครับ อันเนี้ยพลาสติกเลย พลาสติกเลยนะครับ แล้วพอใช้ไป สิบเอ็ด ปีเริ่มย่นแล้วครับ คลิปที่แล้วเนี่ยไม่ย่นนะครับ แต่พอใช้มา แบบว่าใกล้ สองแสน เนี่ยเริ่มย่น ปัญหาอย่างอื่นมีไหม มีอีกไหม ผมไม่ไม่เจอเลยนะครับ ไม่เจอเลย ไม่มีเลย แม้กระทั่งวิทยุวิทยุแบบระบบอะไรทุกอย่างอ่ะก็ยังดีตามปกติไอ้ส่วนไอ้ไอ้พวกเนี้ยเปลี่ยนเปิดเนี่ยผมเคยสอนไว้ในคลิปเก่าๆหมดแล้ว การไปหาช่างที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็หาง่ายนะครับ แต่ผมอะฝากนิดนึงว่าตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องอยากให้ใช้ของแท้ เพราะว่าของไม่แท้เนี่ยบางทีตัวไส้กรองมันด้อยคุณภาพ แล้วมันทำให้หลุดหรือเสื่อมสภาพได้นะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศอย่างเงี้ยหาของดีๆนิดนึงนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรจริงๆ เครื่องเสียงเนี่ยดีกว่า ดับเบิลยู สอง หนึ่งสอง อีก เครื่องเสียง ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ลำโพงทนกว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ดับเบิลยู สองศูนย์สอง อีกคันหนึ่งของผมเนี่ยคือแตกหมดแล้ว แตกหมดแล้ว เข้าปีที่สิบเนี่ย ปีนี้ปีที่ปีที่สิบ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ตัว อี สามร้อย ปีที่สิบ แตกหมดแล้ว แต่ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ยังไม่แตก เปิดดีอยู่มาก แบบว่าแบบเสียงเบส เสียงทุ้มเนี่ยดีอยู่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไฟหน้า อ๋อ ไฟหน้าผมไม่เคยเปลี่ยน แต่ไฟหน้าผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนมากเดี๋ยวนี้ของผมมันเป็นไฟถ้าถ้าดูจากในในรูปเอ่อในในตัวสะท้อนเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบรุ่นที่เป็นแบบไฟออโต้ไฮโดรเจนเอ้ยไม่ไม่ใช่รุ่นรุ่นที่เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นดวงตาไม่ใช่ อันนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนธรรมดานะครับ ก็ก็ใช้ได้ดีในปัจจุบันไฟ daylight ขาด ก็ข้างหนึ่งหมื่นกว่าบาท แล้วก็ใช้ของเทียบของเทียบก็ใช้ได้ประมาณสัก สามสี่ ปี สามสี่ ปีก็เสียอีกขาดอีก ผมมองว่าบางทีซื้อของแท้ไปมันก็อยู่ทนๆอยู่เหมือนกันของผมว่ามันขาดมันเสียเพราะว่าหินไปไปกระแทก แล้วทำให้หลอดมีน้ำเข้า แต่ถ้าไม่โดนกระแทกไม่โดนอะไรเนี่ยยังอยู่ได้อีกนาน นอกนั้นไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรจริงๆสำหรับรุ่นนี้ก็เลยเอาประสบการณ์สำหรับรถผมเท่านั้นนะครับ วิ่งถามว่าวิ่งที่ไหนบ้าง ก็วิ่งออกต่างจังหวัดบ้างวิ่งในเมืองบ้าง ใน สิบเอ็ด ปี สองแสน โล ยังใช้ได้ แล้วก็ยังไม่อยากจะขาย รู้สึกเสียดาย ขายตอนนี้ราคาแบบตกมาก แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าหาซื้อ ผมว่าราคาตอนนี้ดี นะครับ แล้วก็หารถที่แบบเคยคุยกับเจ้าของได้ครับ ผมว่าก็ดี แบบติดต่อแล้วคุยกับเจ้าของได้ว่าเคยทำอะไรมาบ้าง ก็จะได้รู้แล้วได้บริหารจัดการได้ ได้ถูก แล้วก็อ่าไม่ไม่ซ่อมซ้ำซ้อน ก็เป็นข้อมูลเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ